บางกลุ่มนะคะอย่าเข้ามาเม้นนะคะอย่าทําให้ตัวเองเดือดร้อนโปรดทําตัวให้เป็นคนกลางไม่ใช่เรื่องของตนเองเงียบเอาไว้อย่าเข้ามาเม้นและอย่าแชทเข้ามาใน t i k ก o ok k อกนะคะ f c ดื FC, ดูวาพีคนไทยมีความคิดแนวไรนอกกับเหตุการณ์นี้ดังจากมีแรงงานสาวผาหมาบอกว่า ฝากถึงคนเล่าโบอยากให้คนเล่าไปยุงกับเดืองพวกนี้ซึ่งนงเดียคิดว่านงเดียบนไะไรอ่าชิงทีนงเดียออกมาเววเนาะนงเดียกะแบบมาเข่าขางพี่คนไทยเนาะเพราะว่าคนไทยเป็นคนที่ถือตองเนาะแบบบนอลไรจว่าจะได้ปะ จีนยุงกับวาแมนนพพ่นองเพราะว่าเข้าเห็นอ่าคนไทยเพิ่นเป็นคนใจดีเพื่อนบอเคยไปทำด้ายไปกนเนาะเขาก็ต้องเขาขางเพิ่นสิ่งที่เขาออกมาเบามันก็ถูกต้องแล้วเนาะสิ่งที่เพื่อนเบาแบบนี้เอฟซีมีความคิดเทนแนวไรหมิ่นมาหลาเดินแล้วนองเดียอยากให้พี่คนไทยไรเห็นแดงงานพามาคนหนีฝากถึงคนของเพิ่นเนาะปลายตอนนีไปฮาร์ส้มคลิปๆผอมๆกันเลยแล้กก็ฟังเสียงผพ้หญยิงคนนั้นอีกขงังนึงนพพ่นอง กลุมนะคะอย่าเข้ามาเม้นนะคะอย่าทําให้ตัวเองเดือดร้อนโปรดทําตัวให้เป็นคนกลางไม่ใช่เรื่องของตนเองเงียบเอาไว้อย่าเข้ามาเม้นและอย่าแชทเข้ามาใน t ิ๊กตอกนะคะอยู่อยู่ขมิ้นนี่มันมันมีงานทํว่ากคุณเช่นซุนคุณเมนเนตด้วยนะผมอยู่ไทยผมมีงานทํเนี่คุณเรียกผมกลับไปนี่ มีงานทำไหมเออแล้วอ,อย่างนี่คุณไม่ให้คนกัมพูชามารักษาที่ประเทศไทยนี่โรงพยาบาลอยู่ประเทศไทยนี่ยอยู่บนมีแต่กัมพูชานะถ้าคุณไม่ให้พวกผมมาให้คนกัมพูชามารักษาอยู่ประเทศไทยนี่คุณมีปัญญาสาร้างโรงพยาบาลไหมสร้างโรงพยาบาลดีๆเหมือนประเทศไทยไหมอืมบากไปถึงคุณเช่นนะคุณมาเน็ตนะ ผมต้องพูดภาษาไทยเผมพูดไม่คล่องเท่าไรรอกแต่ว่าผมอยากให้คนไทยรู้ผมอยากให้คนคอมเมนต์ฟังไปด้วยเนะนีน่ยนี่ประเทศไทยนี่ผมทำงานอยู่ประเทศไทยนี่พมพอทานผมกบพุ่มใจนะนผมมีงานทำนะอยู่บ้นานเพอทำอะไรเออสมองนี่ฝากไปถึงการพูดคนกับผู้ชายนะที่เชื่อหุ้นเช่นหุ้นเน,นะน็ดนะเออ ที่เช่าหูเซ็ตสประเทศน้ย่าไปเช่าเลยนี่เอออยู่ประเทศไทยดีกว่าอือนี่ผมบอกไปก่นเลยฝากให้คืดนะฝากใค้คืดเอออุ้ยไอบุอัไอ้แม่ยำถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะประเทศพี่ก็ไม่จเจริญยงทุกวันนี้หรอกไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่เขาก็รู้จักทำงาน เขาก็รู้จักเก็บพี่แล้วพี่ไม่ตอบถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทํางานนะประเทศพี่ก็ไม่จเจริญจนทุกวันนี้เรื่องงานเขเมีนได้พากันพยพกกลับประเทศแล้วนะครับเนื่องจากโกรธให้ฝั่งไทยนะครับที่จะปิดชายแดนเขาก็ประท้วงคืนครับเขาบอกว่าจะไม่มีพวกเขามาทํางานก่อสร้างให้อีกแล้วลองดูสิไทยจะอยู่ได้ไหม เรียงงานเขมรได้พากันอพยพกับประเทศแล้วนะครับเป็นก็ได้ตังดีนะครับเป็นที่มีงานทำผู้วังงานทำผู้งกครังโอมีอะไรมีงานทำผู้วังซึ่งงันวันวันอะไรวันพวกเขาก็ให้โยมวันใดทำได้ก็ทำเขาดุเดือดไปเราหยุดเราโยมแต่ก็ได้ตังไบเลยนะครับเรากำลังหาตังได้ไงเรายังไม่แก่เรามีแรงทำงานอยู่อยากอยู่ก่อนค่ะยอมมาคือการเนประเทศไทยนี้ในกจะไหนี้คือคือการ ปกติอย่ามีอะไรสกสบายมีเรื่องมีอะไรคือสนุกสบายมีปัญหาอะไรผมบอกพวกอ๋อผมขอบารอมทาខ្ញុំនៅនេះមានរឿងអីអាចពួកខ្ញុំនៅនេះគឺសុខសบายធម្មតាចាពីពួកគ្រូមកทํางานอยู่นี่สบายดีไม่มีเรื่องอะไรซึ่งบริษัทรับผิดชอบเราโออยู่นี่ไม่มีมีใครก็ทําอะไรเลยยิป สบายใจสบายใจค่ะยมากกว่านั้เพื่อนจะมีเงินไปจางแรงงานคามียนมาเหตุงานในประเทศไทยเนาะผู้หญิงคนนี้เป็นแรงงานคามียนมาอยู่ไทยแต่กะเวาแบบหนีให้กับคนไทยทั้งทั้งทีกินบนเรือนนี่เด็กเขิอนว่ากินบนเรือนขี่บนดลังคาทั้งทั้งทีอยู่ในประเทศไทยแต่กับว่า คนไทยจะบนญรวยถาบ่มีแรงงานขมินถาบ่มีคนขมินบ่านเพิินมาเห็ุงานอยู่ประเทศไทยแล้วอีกผู้หญิงคนหนึ่งอีเวลาว่าคนเล่ายา,าเสือกให้อยู่ตรงกลางยามาวุญไหวให้ฟังซื่อโบให้ออกความคิดทิ็นคนเล้าบนไหลตรงกลางไปเหยียบบานเพิินบนไหลตรงกลางไปอยู่ท,ทานทีของเพิินสิ่งที่สิ่งที่ออกมาเวาก็คือ ออกมาเพื่อปกป้องคนไทยออกมาเขาขางคนไทยเพราะสิ่งที่เห็นก็คือคนไทยให้โอกาสทุกคนคนไทยเป็นคนบทถิ่มไัยก่อนแล้วก็บทถ้ำได้ไัยก่อนแนโนอนป้าหลังจากไรนี่แล้วเอฟซี FC คิดจังไรค,คิดขึ้นนองเดียบ่คิดอยากหายขึ้นนองเดียบ่แล้วก็มีคนแรงงานคาม,มินอีกบางกลุ่มหนาอที่อยากทำงานต่อนในประเทศไทยจนฝากถึง ผููญยทางเพิ่นเองนพอยพี่น้องว่าถถากลับไปแล้วสิมีงานเฮดบบขนาดรักษายังบมม่มาาห้มรักษาอยู่ฝั่งไทยรักษาอยู่ฝั่งไทยนาอคคาปินปวกกับฟี่ห้องหมอใหญ่ๆดีๆกับายอันนี้ก็คือนี่แหละความดีของคนไทยนพอยพี่น้องแต่น้องเดียเห็นผู้หญิงสองคนนั่นเบาน้องเดียมั่นใส่นพอยพี่น้องมั่นใส่แห้งตรงทิวา ถ้าบบมีได้งานขมิ้นคนไทยโบรุวยปันหนีป้าถ้าเจ้าเฮ็ดงานเก่งขนาดน,นั้นดีขนาดน,นั้นเป็นยังเจ้าคือต้องมาหบาจางในประเทศไทยถ้าเจ้าเก่งปันนั้นเจ,จ้าชีบ่ร่ยกวัวคนไทยแหล,ล้โบเป็นยังเจ้าถึงมาอาศัยอยู่ประเทศไทยเป็นทีทำมาหากินเป็นยังเจ้าคือโบเดืองอยู่ประเทศเจ้าเองทั้งท้งที่เจ้าเก่งอยู่แหลวเจ้าขยันอยู่แล้วคนขยันนีตรง ตรงด้วยไอซ่โมเมนต์ตรงมาอาศัยผืนทีของคนอื่นอยู่ถ้าเกิดว่าน้องเดียบ่วาวพิษประกันใดกับตรงกางเพราะถูดขออภัยนำเอฟซีเด้อคคำใดที่น้องเดียบ่วาวโบถือโบควันเอฟซีฟังไทยเตือนน้องเดียร์ลายเด้อสิ่งที่น้องเดียบ่วาวน,น้องเดียแบบเลือดใจเหงงเนาะเลือดใจกับคนทีบอกว่าถาคนไทยโบมีแรงงานขมิน้นคนไทยโบด้วยปานนี้แล้วน้องเดียอะไรไปเห็นอีกคั้มขหนึ่งว่า เป็นเอฟซีฟังไทยมาหมิ่นบอโรงเรียว่าคนขมิน้นเบาวถ้าแรงงานขมิ้นกลับไปคนไทยบบมีแรงงานเฮ็ดคนไทยก็จะมาหงอแรงงานขมิ้นคือเก่านงเดียเสือวานอกคนไทยเพิ่นบบมีวันหงอไผเนาะพว่าเพิ่น,เพ,นเพิ่นมีเงินอยู่แล้วนะพอพีนงบมว่าจะมีแรงงานขมิ้นก็ยังมีแรงงานเล่าที่จะเตรียม ไปทํางานอยู่ไทยอยู่เด๋อเนาะคนทียังบอกท่านมีงานทำน่ะในหล่าฮันการ้ายเพิ่นกกอยากไปเห็นงานอยู่ไทยแต่ว่าเพิ่นยังสองหาบลเหตุงานบลไหลนั่นเองเนาะถึงแรงงานขมินกับไปก็เป็นคอดีของแรงงานหล่าอด้รพ่อพี่น้องคอดีบลใดบลว่าขมิ้นกบไปเนาะคนล่าก็จะได้มีงานทำหลายแล้วก็ ทำบัตร MUU ยางถูกตองแน่นอนแล้วก็ทำงานโบแผนและงานขมิ้นแน่นอนน้องเดียเองก็ต้องขอบคุณคนไทยเด้อที่บอกว่าคนล่าเป็นพี่นองกันฟังภาษาหูเดืองไก่เคียงบบมีพิดมีไพนเนาะอันนี้น้องเดียก่ะดีใจร้ายเนาะดีใจแทนให้งานล่าเฮานะทีและไปทำงานอยู่ประเทศไทยค่าแห้งกับโบเมนเพิ่นสิหายถึกๆไรพี่พี่นองวันหนึ่ง สี่ลอยหาหาอยบาทป้าเป็นเงินบาทน้องเดียนี่ค่อนข้างร้ายไลยน้องเดียเส้อว่รแ่อง,งานขมิ้นบางคนทีเพิ่นอยากอยู่ไทยตอกับมีหลายแต่ว่าคนทีโบดีเบานี่ก็มีหลายพวยพี่น้องน้องที่เองก็เดือดใจทายเอฟซีมีความคิด,ด็นร้ายกระาหมรนมีมาหลายด้วยว่าเอฟซีมีความอ่มีคลิปไลท์ที่อยากแนะนำให้น้องเดียหิดตอกกระมาหมันแซ่มาหลายเด้อและอีกอย่างหนึ่งแมนบ๊วยพี่น้องเพราะว่าเอฟซี เลยทรงมใงง่ให้นงเดียเบิงว่าให้นงเดียท่วงหนีแทนแนค่ารักษาพยาบาลเนาะเพราะว่าคนขมินติดหนีฟังไทยอีกเนาะอันนี้เดือนนี้นงเดียกับโบเห็นเอฟซีแซคิปมาให้เบิงนงเดียกับโบกะเอามาเห็ดเนาะเพราะว่าอยากเนาะก็เลยแบบโบโหเนาะก็เลยอยากมาทำเอฟซีก่อนเนาะแล้วสิ่งที่นงเดีย ดีใจที่สุดเนอกกขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสเนาะและเอฟซีก็บอกว่าน้องเดียขึ้นมาเหตุงานอยู่ไทยซาโออย่าไปเต็มที่เนื่องจากว่าภาษาบาทห้าไก่เคียงกันเนาะเป็นปานพีเมืองหนองเอฟซี FC กับหมินมาลายข้อมินนันพันกลัวพลอยพีหนองน้องเดียต่อโบบโทพทัานก์กต้ตงกาบขอโทษขออภัยนําได้หลายเด้อแล้วสิ่งที่ผู้ยิ่งคนนันบอกว่าคนเหล่าอย่ามาหนุงคนเหล่าอย่ามาเสือ บนอะไรอยากเสือกเนาะแต่อยากออกมาเขาขางังพีคนไทยก็เลยตองออกมาปกป่องในความที่ถือตองเนาะอ่ะคลิปนี้น้องเรียกับเซเดีขคอตัวลาไปเพียงซ้ำหนีถ้าเอฟซีมีความคิดเนี่ยไรสาม,มารหมิดมาไหลหรือว่าเอฟซีอยากห้ยน้องเรียฮหดคลิปไรสามารถแร่คลิปนั้นมาไหลเด้พอพอยพี่นองอ่ะคลิปนี้กับโคตไปเพียงซ้ำหนีกับสบายดีบายบายขอหายคนไทยสู่ๆเด้อไปกำลังใจหายคนไทยเด้อ